แล้วการันตีว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เซตแรก วันนี้ส่งกัน 5,000 กว่าบ้านค่ะ นี่แบบ 3-4 รอบแล้วนะคะ ขนส่งมารับนะคะ จะบอกว่าเราตัดรอบส่งกันวันต่อวันลูกค้าไม่ต้องรอของนานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเพจจริงบริษัทอันนี้ไม่ใช่ตัวแทนขายค่ะ เป็นเจ้าของแบรนด์จริง ๆนะคะ แต่ว่าคือเราอะไปให้เภสัชนะคะ ที่เรารู้จักคิดสูตรมาให้ ก็เลยกลายมาเป็นตัวนี้ค่ะ วิตามินซีที่คิดค้นโดยเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญดังนั้นสูตรนี้ลูกค้าไม่ต้องถามหาความอันตรายเลยไม่มีแน่นอนค่ะ ไม่มีตกค้างค่ะ กินแล้วไม่มีอาการใจสั่นหรืออ้วนขึ้นตัวนี้ไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลกินแล้วท้องไม่อืดที่สำคัญยิ่งกินยิ่งขาวกินเท่าไหร่ขาวเท่านั้นดำกรรมพันธุ์ฝ้าแดดเลือดฝ้าฮอร์โมนนะคะ สิวนะคะ ปัญหาผิวทุกสิ่งอย่างนะคะ ป่วยง่ายป่วยบ่อยภูมิคุ้มกันไม่ดีให้กินตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ วิตามินซีเข้มข้นค่ะ ที่สกัดมาจากผลไม้ถึง 3 ชนิดนะคะ ที่สำคัญของเราวันหนึ่งกระปุกนะคะ ให้กูต้า 6,250 มิลลิกรัม ลูกค้าใครจะกล้าให้ขนาดนี้ กระปุกหนึ่งอย่าเรียกว่ากระปุกเลยเรียกว่าถังดีกว่า กระปุกแบบนี้กินได้เป็นอาทิตย์นะคะ เซตหนึ่งเนี่ยกินได้ขั้นต่ำคือ 1-2 เดือน แล้วการันตีว่าเห็นการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เซตแรก ดังนั้นพาวบอกเลยถ้าใครไม่เคยกินอ่ะพาวท้าให้ลองเลย 1 ชุดเท่านั้นค่ะ จากราคาปกติ 1,470 บาท วันนี้พาวมีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ได้ไปทั้งหมด 3 กระปุกนะคะ เลือกรสชาติได้เลยจ่ายเพียง 980 บาท แล้วส่งด่วนให้ฟรีด้วย ทั้งหมดนี้ไม่ต้องรอ pre-order ค่ะ ส่งด่วนให้ฟรีย้ำว่าส่งด่วนให้ฟรีนะคะ ถึงหน้าบ้านเลย 2-3 วันเตรียมรับของเลย แล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกโอนเดี๋ยวเก็บปลายทางได้ไม่มีปัญหาปลายทางไม่บวกค่าธรรมเนียมเพิ่มด้วย คุณพี่จ่ายมาแค่ 980 บาทได้ไปเลย 3 กระปุกคุ้มๆแบบนี้นะคะ การันตีนะคะเซตแรกก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงแล้ว แล้วถ้ายิ่งกินอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเห็นผลชัดเจนค่ะ